สวัสดีค่ะ เล็กจาก LekLoveLand นะคะ ตอนนี้นะคะเล็กอยู่ที่นี่เลยค่ะ เล็กอยู่ปากซอยสุขุมวิท หกสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะเล็กจะพาทุกคนมาดู Hostel ซึ่งอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบห้า นี้ค่ะ ซอยนี้นะคะเป็นซอยที่การสัญจรดีมากๆเลยค่ะ สามารถทะลุไปยังซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ได้นะคะ และ Hostel แห่งนี้นะคะ ห่างจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ และในซอยสุขุมวิท หกสิบห้า นี้นะคะ เพิ่งขยายเขตทางใหม่นะคะ เป็นเขตทางกว้างถึง แปด เมตรเลยค่ะ การสัญจรไปมานะสะดวกสบายมากๆค่ะ Hostel หลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ สิบแปดจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ มีทั้งหมด ห้า ชั้นเลยนะคะ ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น สาม ทำเป็นห้องพักอาศัยค่ะ ส่วนชั้น สี่ นะคะทำเป็น owner อยู่เองค่ะ และชั้น ห้า นะคะทำเป็นออฟฟิศค่ะ หรือจะดัดแปลงเป็นที่พักอาศัยอยู่เองก็ดีมากๆเลยค่ะ เล็กว่าทุกคนอย่ารอช้าดีกว่าค่ะ ตามเล็กเข้าไปดูเลยดีกว่านะคะ แต่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม LekLoveLand นะคะ จะได้ไม่พลาดชมทรัพย์สวยๆจาก LekLoveLand ค่ะ ไปดีกว่าค่ะ